หมึกผัดข้าวโพดอ่อนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เพื่อนๆนำไปทำได้เลยนะทำตามผมได้เลยนะ อร่อยจริงๆ ก็ใส่อะไรบ้างก็ดูให้จบคลิปนะฮะ <laughs> จะได้รู้ว่าใส่อะไรบ้างแล้วมันก็อร่อยจริงๆ อันนี้ท้าให้ลองเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับกรกังฟูนะฮะและวันนี้เราก็จะมาทำกับข้าวกันอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ส่วนเมนูวันนี้นะครับ เพื่อนๆวันนี้ผมจะมาทำผัดหมึกผัดข้าวโพดอ่อนนะ อันดับแรกเลยนะ อันนี้เป็นสูตรของกินไงนะ ใครจะทำตามก็ทำได้เลยครับผมนะในอารมณ์ของกินไงเลยหมึกนี่ผมไม่ได้กินนะ ผมทำให้เมียให้แม่ยายกินเนาะให้ลูกกินเนาะอันดับแรกผมใส่หอมเข้าไปก่อนนะครับ หอมหั่นฝอยนะฮะผมไม่ได้มาหั่นให้ดูนะ ผมว่ามันช้าไปคลิปมันจะยาวด้วยเพื่อนๆจะเบื่อด้วยนะเราก็จะคั่วหอมไปสักแป๊บหนึ่งให้หอมมันมีกลิ่นหอมก่อนเนาะเพราะว่าหอมนี่มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะสุกช้ากว่ากระเทียมกระเทียมมันสุกเร็วเนาะจากนั้นผมก็จะตามลงกระเทียมหั่นลงไปนะครับผมไม่เจียวกระเทียมให้ขมนะผมเอาแค่พอดีนะฮะนี่นะครับผมเพื่อนๆดูและสามารถนำไปทำตามได้เลยเนาะ โอเคนะเนี่ยเห็นไหมกระเทียมมันพอมันเริ่มเขาเรียกอะไรเนี่ยเห็นปะจากนั้นนะครับผมก็จะใส่หมึกลงไปเลยครับเนี่ยหมึกเนี่ยเมนูหมึกช่วงนี้มาแรงฮะเพราะอยู่บ้านกินแต่หมึกครับตอนนี้รู้สึกว่าไฟผมแรงไปผมก็จะเบาไฟลงหน่อยหนึ่งโอเค นะฮะ ผมเบาไฟลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผมจากนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็จะนำข้าวโพดอ่อนนะครับข้าวโพดอ่อนนี่คือเพื่อนๆต้องไปต้มก่อนนะแต่ว่าอย่าต้มให้มันนานเกินไปนะเอาพอให้มันเหนียวๆไม่ให้มันแตกหักนะครับเนี่ยโอเคนะฮะได้แล้วจากนั้นผมก็ผัด ข้าวโพดอ่อนนะครับรวมลงไปนะฮะอันนี้เครื่องปรุงไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆทำง่ายไม่ต้องคิดมากแล้วก็อร่อยด้วยนะฮะจริงๆคือตอนแรกเนี่ยผมผัดเฉพาะข้าวโพดอย่างเดียวก็อร่อยนะทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมาหน่อยนะตอนนี้เปลี่ยนมานิดหนึ่งก็เปลี่ยนมาเป็นใส่หมึกหน่อยนะให้มันน่าดูหน่อยเนาะก็เลยทำเป็นหมึกผัดข้าวโพดอ่อนนะครับผม นะฮะเมนูนี้อร่อยผมผัดข้าวโพดอย่างเดียวยังอร่อยเลย นะฮะเพื่อนๆจะเห็นมองยากหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเพราะว่ากล้องมันมองไม่ทันจริงๆเนาะเดี๋ยวผมถอยหลังกล้องไปหน่อยแล้วกันโอเค นี่นะฮะ อันนี้ผมเบาไฟอยู่นะเดี๋ยวผมเพิ่มอีกนิดนึงให้เขาสุกอีกหน่อย หมึกสุกอีกหน่อยนะเราก็มาปรุงกันนะครับ หมึกจะหนามากนะผมใช้เป็นหมึกยักษ์นะเพื่อนๆเพราะชิ้นมันใหญ่นะมันจะหนาหน่อยใช้หมึกอะไรก็ได้แล้วแต่ ถนัดแต่ที่ผมซื้อหมึกยักษ์มาตุนไว้เพราะว่า นานๆออกจากบ้านครั้งหนึ่งไงเดือนออกครั้งหนึ่งผมก็เลยซื้อหมึกซื้อไก่ซื้อหมูอะไรมาใส่ตู้เย็นไว้เนาะนะตอนนี้หมึกก็เริ่มสุกแล้วหนาชิ้นดึงๆนะเพื่อนๆนะดูเนาะชิ้นใหญ่ๆดึงๆเลยเนาะ โอเค ผมเบาเบาหน่อย ทีนี้ผมจะมาปรุงแล้ว ผมว่าผมจะ ปรุงด้วย เดี๋ยวนะ ผมว่าผมใส่น้ำหน่อยดีกว่า เพราะว่าน้ำมันน้อยไป นะผมใส่น้ำหน่อยแล้วกันนะครับ มันขลุกขลิกต้องการขลุกขลิกนะพอได้ราดข้าวได้ด้วย โอเค ลงน้ำไปแล้ว นี่ฮะไม่เยอะนะครับ พอขลุกขลิก นี่ประมาณนี้นะ ตอนนี้กลิ่นกระเทียมกับกลิ่นหอมก็ออกมาแล้วซูซ่าแล้ว จากนั้นนะครับผมก็จะนำผมเสียวมากเลยเวลาผมจะเทซีอิ๊วดำผมใช้เป็นซีอิ๊วหวานเนาะซีอิ๊วดำหวานเนาะเนี่ยลงไป ผมเสียวมากไม่ต้องเยอะอีกนิดหนึ่งอีกนิดเดียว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 โอ้ยเยอะไปโอเค เยอะก็เยอะไปนะน่าจะโอเคมั้งเนี่ยประมาณนี้อ๋อกำลังดีนะฮะ โอเคเนี่ยกำลังดีนะครับ จากนั้นก็จะ น้ำมันหอยนะครับลงไปใส่น้ำมันหอยด้วยนะฮะ เนี่ย โอเค แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทรายนี่ผมไม่ได้ตวงนะผมหยิบเลยนี่ประมาณนี้ถ้าไม่ถึงเดี๋ยวเราลงใหม่ได้ โอเคนะ เพราะว่า ผมยังไม่ใส่ซอสปรุงรสเพราะว่าบางทีน้ำมันหอยก็เค็มนะฮะ เติมความหอมนะครับด้วยใบต้องโอหน่อย นี่ลงไปนะ จากนั้นผมจะมาชิมดูก่อนนะครับว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมใส่ก้านต้นโอไปด้วย โอเคนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสนิดเดียวนะ ไม่เยอะ ผมปรุงประมาณ1หยิบมือนะ ผมปรุงรสเนี่ยประมาณเนี้ย2หยิบมือ โอเค จบ เพราะว่าเมื่อกี้มันได้แล้วนะฮะ ปิดแก๊สครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นไหม น้ำมันจะเกาะผักพอดีนะฮะ เราไม่ใส่เยอะแล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะครับ อย่าไปใช้ไฟแรง เนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนี่ย ผมสรุปท้ายอีกหนึ่งครั้ง เมื่อกี้ปากเกือบพอง นี่นะฮะ อร่อยมากครับ โอเคเลย จากนั้นตักใส่จานครับ หมึกผัดข้าวโพดอ่อนนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เพื่อนๆนำไปทำได้เลยนะ ทำตามผมได้เลยนะ อร่อยจริงๆ ก็ใส่อะไรบ้างก็ดูให้จบคลิปนะฮะ <laughs> จะได้รู้ว่าใส่อะไรบ้างแล้วมันก็อร่อยจริงๆนะฮะ ลองได้เลย อันนี้ท้าให้ลองเลย นี่นะฮะ มันสูตรของครัวกินไงนะครับผม รับประกันว่าอร่อยจริงๆ นะครับ อันนี้ผมท้าเลย ถ้าไม่เชื่อนะ คอมเมนต์มาด่าผมได้เลยเนาะ แต่ต้องปรุงให้พอดีนะ อย่าปรุงให้เยอะนะ มันอร่อยจริงๆ ลงตัวกันมาก ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงลาเพื่อนๆ ไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ ครับ หากเพื่อนๆ ชอบนะฮะ หรือประทับใจในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ก็เขี่ยกระเทียมไปด้วย <laughs> จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคลิปใหม่ๆ ออกมาให้เพื่อนๆ ชมกันเรื่อยๆ นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆ ว่าคลิปต่อๆ ไป ผมจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆ ได้ชมกันอีกนะครับ ส่วนวันนี้ก็ลาเพื่อนๆ ไปเพียงแค่นี้ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ